ผมว่าเขาเป็นคนเก่งนะผมว่าเขาเป็นคนเก่งเรื่องการ พลิกภาษาการพูดอะไรอย่างเงี้ยการวิธีเขาเรียกว่าอะไรนะ วาทศิลป์ดีอ่ะวาทศิลป์ดีเราเล่นเราเล่นผมว่าผมว่า ใครที่ตามติดตามเขามาตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะเห็นถึงพัฒนาการหรือความตั้งใจของเขากับกับงานนี้จริงๆแหละหรือว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นเขาแบบ ติดตลกติดอะไรอย่างเงี้ยชอบพูดจาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าในในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมว่าผมแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ทุกคนที่ไปดูก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจแบบ เกินร้อยของเขาอะผมว่ามันมันมันมากกว่าที่เขามีอีกเขาเขาพยายามจะพัฒนาตัวเองเขาพยายามจะทำอะไรที่ที่มันพิเศษเพื่อ คนที่มาดูคอนเสิร์ตของจริงเพื่องานของจริงผมว่าใครเห็นก็ก็ภูมิใจแล้วก็แล้วก็แอบ ยิ้มไปด้วยเป็นธรรมดานะเห็นเขาแบบตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยนานๆจะเห็นสักทีหนึ่ง
เลยคิดไหมเออเลยคิดว่าเขาจะได้มาถึงขั้นเบอร์นี้เลย
เนาะ ผมคิดนะผมคิดตลอดผมว่าผมคิดว่าเขาทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าวันไหนที่เขาปลดล็อกตัวเองวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอ่ะวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอ่ะผมว่าเขาทำได้อยู่แล้ว
ตั้งใจอะตั้งใจทุกงานแหละ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสายตาหรือเปล่า
เออ
มีไหมมีไหมไม่อยู่ในสายตามีไหม
มีไม่มีอ่ะอยู่ในสายตาตลอด
อ่ะ มีหรือไม่มี
ไม่มีเห็นตลอดว่าตั้งใจงานนี้
เออ
พี่พี่แล้วลูกหายเหนื่อยไหม จบงานละ
ก็ ก็หายเหนื่อยนะครับหายเหนื่อยแล้วก็ตั้งใจจริงๆครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่บิวกิ้นก็ตั้งใจกลับมาให้สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยผมเขาก็ไปเคลียร์ตารางเรียนอันแสนวุ่นของเขาหลังจากที่เขากลับจากการไปเที่ยวจำนวนมากมาย
ไปเรียนไปเรียน
ออกไปเรียนไปเรียนอย่าเข้าใจผิด
ไปเรียน ไปเรียน
ครับผม
แหมหายเหนื่อยตะกี้ยังบ่นเหนื่อยอยู่เลยในห้อง
ก็ ลุยงานเนี่ยก็ที่ซ้อมๆมาทั้งหมดก็ทบงาน
อ่า
เออ
หลายคนชมว่าพีสร้างมาตรฐานใหม่ในการทำคอนเสิร์ตในเมืองไทย
ก็ต้องยกเครดิตให้พี่เบลมากกว่าครับผมเรื่อง production ต่างๆ หรือว่าเรื่อง stage เนี่ยก็ต้องให้ทีม production เลยครับผมแล้วก็อย่างตัวโชว์เนี่ยพี่ก็จะมีโชว์หลายๆ detail ต่างๆ ก็จะมีความเป็นตัวพี่อยู่ในนั้นด้วยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆให้ผลตอบรับดีมากครับแล้วก็คนให้ความสนใจกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เยอะมากๆครับ
แต่ว่า แต่บางคนบอกว่าหลาย ๆ โชว์พีมันคิดเอง
ก็มีอย่างลอยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดก็ให้โจทย์เพราะว่าอยากเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่คิดว่าเขาจะให้ลอยจริง
เป็นไงฮะตอนขึ้นไปลอยแล้วตีลังกาสามรอบสี่รอบห้ารอบบนอากาศ
ก็ก็เสียวๆอยู่บ้างครับ แต่ว่าเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนเราเหมือนเราไปเล่นเครื่องเล่นรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเวียนหัวไหมคะแบบมันมันมันแบบว่าขับรถศึกษาอยู่
ก็ก็มีเกือบอ้วกบ้างหน่อยๆ
เออแต่ก็เต็มที่
แต่นี่นี่คือความประทับใจของแฟนๆนะเพราะทั่วถึงจริงๆอืม
จริง
ก็ตั้งใจตั้งใจอยากให้ทุกคนที่มาได้ได้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็ได้ความประทับใจกลับไป
แต่หลายคนก็ว้าวในเกมมากเขาบอกว่าคนอื่นทำไม่ได้แต่พีพีทำได้เอานายไปนายมาเป็นเกส
นายบายนายเป็นแบบพี่ๆเพื่อนๆครับผมก็ได้นายบายนายกลับมาเป็น guest ครั้งนี้ คือเราก็เรารู้จักเขามาตั้งแต่ที่เราอยู่นาดาวด้วยกันแล้วเนาะเขาเป็นพี่ชายเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งนี้มีคอนเสิร์ตก็ตั้งใจว่าแบบอุ้ยเป็นใครดีที่อยากจะให้แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่า ก็ยัง relate ถึงความสัมพันธ์ของพี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออได้นายบายนายมาก็เป็นเป็น choice ที่ดีมาก แล้วก็ทุกคนเต็มที่มากคือพีซ้อม ระหว่างที่พีซ้อมเนี่ยทุกคนก็มาซ้อมแยกบางคนซ้อมเจาะแยกบางคนมาซ้อมเองคือเหมือนทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากก็ดีใจมาก
เขาบอกว่าพีพีเป็นศูนย์รวมใจของชาติ
ๆรวมใจของชาติได้เหรอ
ใช่
แย่ละ แย่ละ พี่ต้องลงอ๋อไม่ได้
<laughs> พูดดีๆพูดดี
แต่เขาเออเขา ความรู้สึกที่เราความรู้สึกของทุกคนเห็นว่าคือเออคือศูนย์รวมของคนไทย
ก็ดีใจดีใจที่เขาเหมือนเอ็นดูเรามากกว่าครับผมในฐานะน้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนหนูอยู่นาดาวมันก็จะมีแบบ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่
เออเออยังไงยังไง
ใช่คะ
เขาชอบแกล้งหนู
เออ
หนูก็แบบต้องไปหาพี่ชายที่แสนดีไง
อ่า
แล้วแบบ คือแกล้งหนูไม่หยุดไม่หย่อน แล้วถึงทุกวันนี้เขายังแกล้งหนูอยู่เลยอ่ะ
ๆพี่เจอะนะแกล้งเธอเลยเหรอ
เออ ฮะ เนี่ยแล้วแบบ การที่เขามาคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย ไม่เอาแล้วเหนื่อย
เออแต่ขอบคุณเลยเนาะ
แต่แต่ feel กับพี่ทอยบนเวทีก็
อุ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
กันนะ
ก็ตอนที่ซ้อมกันอะไรเงี้ย ก็จะมีเล่นกับพี่ทอยบ้าง พี่ทอยเขาจะเป็นสไตล์ของพี่ทอยอยู่แล้ว พอพอมาบนเวทีกับวัน run through จริงๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอุ้ยพี่ทอยเขาก็มีมุมนี้เหมือนกันนี่มุมที่แบบว่าเหมือนน่ารักน่ารักแล้วก็พอเราได้แบบได้เริ่มเล่นกันด้วยแบบได้ได้สนิทกันด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาเขาก็น่ารักดีดีดี
สองสองรอบนี้น้ำตาไหลเต็มนองเวทีทั้งสองรอบเลยนะเป็นไงความรู้สึกมันตื้นตันมาก
ก็ตื้นตันครับดีใจดีใจที่เหมือนทุกๆคนที่เรามองว่าเป็นคนพิเศษของเราที่มาอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ก็ทุกคนเต็มที่กับมันมากๆแล้วก็พอได้เห็นแฟนๆจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนความตั้งใจของเรามันมัน มันเห็นผลแล้วมั้งครับ เห็นแฟนๆมีความสุขเห็นแฟนๆยิ้มไปด้วยเห็นแฟนๆร้องเพลงตามไปด้วยทุกครั้งที่แบบออกไปแล้วเห็นเขามีความสุขอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่ตั้งใจมามันไม่สำเร็จ
บิวกิ้นภูมิใจในตัวพีพีไหมคะ
สุดๆครับผม
โอเค
ที่สุดเสมอมา